ที่นี่ สถานีรถไฟ สุไหงปาดี ที่นี่สถานีรถไฟ สุไหงปาดี จะถ่าย บริเวณ สถานีรถไฟ สุไหงปาดี และใกล้ๆอ่ะ ฝากขวา จะเป็นบริเวณ สถานที่ราชการ มีโรงเรียนวัดโคกตา สถานีตำรวจ สุไหงปาดี ที่ว่าการอำเภอสุไหงปาดี ด้านขวามือของสถานี เที่ยว รถไฟ เที่ยวเที่ยงนี้จะมี รถเร็วไป บางซื่อ จอดที่สถานี ปาดีนี้เวลา 12.22 นาฬิกา ฝั่ง หลังต้นไม้นู้น จะเป็นที่ว่าการอำเภอสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดีนี้จะมี ชาว ไทยมุสลิม ก็มากนะประมาณ 80% อันนี้เดาเอาเองนะ ไทยพุทธจะ สักประมาณ 20-30 ก็ไม่เป็นข้อมูลอ้างอิงนะ เป็นข้อมูล เดาเอา ด้วยสายตา ยินดีต้อนรับสู่อำเภอสุไหงปาดี ชมรมชาวสุไหงปาดี ตรงสถานีสุไหงปาดีนี้เป็นจุดจอด ถ้าไปสุไหงโกลก ใต้สุดก็อีกประมาณ13 กิโลเมตร ถ้าขึ้นไปทาง เหนือ ไปบ้านโต๊ะเด็ง 4.5 กิโลเมตรประมาณ สุไหงโกลกใต้สุด 12 บวก 893.41 ตีซะว่า 13 กิโล 13 กิโลเมตร อันนี้เป็นข้อมูลขบวนรถ ขบวนรถที่มาจอดที่สถานีสุไหงปาดี ฟากโน้นเป็นสถานีตำรวจสุไหงปาดี ฟากโน้นเป็นที่ว่าการอำเภอสุไหงปาดี มีบ้านพักสถานีรถไฟ น่ารักดี บ้านพักเจ้าพนักงานรถไฟ อันนี้เป็น สวนหย่อม สวนหย่อมมีน้ำตก ระฆัง ระฆังประจำสถานี พี่น้องชาว มีผู้โดยสารมา รอที่สุไหงปาดีนี้ประมาณ 20 กว่าคนนะประมาณนี้ 20 กว่าคน ขอจบคลิป ขอจบคลิปสุไหง ขอจบคลิปสุไหงปาดี ขอจบคลิปสุไหงปาดี ด้วยภาพ ตารางขบวนรถไฟสุไหงปาดี